สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง เครื่องมือเทคโนโลยีการศึกษาหรือ EdTech ที่น่าสนใจมากๆครับ ที่กำลังเข้ามาช่วยครูไทยยุคใหม่ สร้างสื่อการสอนแบบที่มันโต้ตอบได้มากขึ้น เรามีข้อมูลเกี่ยวกับ 2 ตัวเด่นๆ เลยคือ Genially กับ H5P ครับ เป้าหมายวันนี้ก็คืออยากจะมาดูกันว่าทำไมการสร้างสื่อแบบนี้มันถึงสำคัญ แล้วเครื่องมือพวกนี้มันช่วยผู้เรียนยุคดิจิทัลยังไงบ้าง โอเคครับ เรามาเริ่มเจาะลึกกันเลยดีกว่า
ค่ะ ประเด็นเรื่องความคาดหวังของผู้เรียนสมัยใหม่นี่สำคัญมากเลยนะคะ คือแหล่งข้อมูลที่เราดูกันมาเนี่ยก็ชี้ชัดเลยว่า การเรียนแบบเดิมๆที่นั่งฟังอย่างเดียวอาจจะไม่พอแล้ว การที่ผู้เรียนได้กด ได้คลิก ได้ลองสำรวจ หรือตอบคำถามในเนื้อหาเนี่ย มันช่วยกระตุ้นความสนใจได้ดีกว่าเยอะเลยค่ะ แล้วก็ทำให้เข้าใจเนื้อหาได้ลึกขึ้นด้วย สิ่งที่น่าสนใจมากๆตรงนี้คือ มันไม่ใช่แค่เรื่องสนุกนะคะ แต่มันการปรับไปสู่การเรียนรู้เชิงรุก หรือ active learning ที่เครื่องมือพวกนี้เข้ามาตอบโจทย์พอดีเลย
น่าสนใจครับ งั้นเรามาดูตัวแรกกันเลย Genially จากข้อมูลที่ได้มาเนี่ยเขาบอกว่าเป็นแพลตฟอร์มออนไลน์ที่ช่วยสร้างสื่อ Interactive ก็เยอะมาก ๆ เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Infographics Presentation หรือแม้แต่เกม แบบว่าเกม Escape Room ก็น่าสนุกดีนะ จุดเด่นที่เขาพูดถึงกันเยอะ ๆ คือมีเทมเพลตสำเร็จรูปให้ใช้เยอะมาก ไม่ต้องเขียนโค้ดเลย อันนี้ดูเข้าถึงง่ายดีนะครับสำหรับคุณครู
ใช่ค่ะ ความง่ายในการใช้งานนี่แหละคือจุดแข็งสำคัญของ Genially เลย แต่ถ้ามองลึกลงไปอีกนิดนะคะ คือถ้าเราเชื่อมโยงเรื่องนี้กับภาพรวมใหญ่ขึ้นเนี่ย การที่คุณครูสามารถสร้างสื่อที่มันดูดีน่าสนใจได้ โดยที่ไม่ต้องมีทักษะเฉพาะทางสูงๆเนี่ย มันเปิดโอกาสให้การนำเสนอเนื้อหามันหลากหลายมากขึ้นนะคะ แล้วก็อีกอย่างคือการที่มันเอาไปฝังหรือ embed ในระบบ LMS ที่เราเรียนส่วนใหญ่ก็ใช้กันอยู่แล้วได้เนี่ย มันยิ่งทำให้สะดวกมากเวลาจะเอาไปใช้ในห้องเรียนจริง ๆ ลดอุปสรรคทางเทคนิคไปได้เยอะเลยค่ะ
แต่ความง่ายแบบมีเทมเพลตเยอะๆนี่มันมีข้อจำกัดบ้างไหมครับ เช่นอาจจะทำให้สื่อมันดูคล้ายๆกันไปหมดหรือเปล่า
ก็เป็นข้อสังเกตที่ดีนะคะ แม้ว่าเทมเพลตจะช่วยให้เริ่มได้ง่ายก็จริง แต่จริง ๆ แล้ว Genially ก็เปิดให้ปรับแต่งได้ค่อนข้างเยอะนะคะ ความท้าทายอาจจะไม่ได้อยู่ที่ตัวเครื่องมือซะทีเดียว แต่อาจจะอยู่ที่ว่าเราจะออกแบบกิจกรรมยังไงให้มันสร้างสรรค์ แล้วก็ตรงกับเป้าหมายการเรียนรู้จริง ๆ มากกว่าค่ะ ซึ่งก็นำไปสู่เครื่องมืออีกตัวหนึ่งที่แหล่งข้อมูลเราก็พูดถึงเหมือนกัน คือ H5P ค่ะ
อ๋อ ใช่ครับ H5P ตัวนี้ดูเหมือนจะคนละแนวกับ Genially เลย จากข้อมูลคือมันเป็นเหมือนปลั๊กอินหรือส่วนเสริมที่เน้นสร้างกิจกรรมหรือชิ้นส่วนเล็กๆ ที่มีปฏิสัมพันธ์เฉพาะจุด เช่นพวก quiz หรือวิดีโอที่ แทรกคำถามเข้าไปได้ หรือกิจกรรมลากวางคำตอบอะไรแบบนี้ แล้วก็นำไปใช้กับแพลตฟอร์มอื่นอย่าง Moodle หรือ Google Sites ได้ด้วย ที่สำคัญคือมันเป็น Open Source ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ประเด็นเรื่อง Open Source ของ H5P นี้น่าสนใจมากนะคะ คือมันไม่ได้แปลว่าฟรีอย่างเดียว แต่หัวใจสำคัญเลยคือการมีชุมชนผู้ใช้งานที่แข็งแรงมาก ช่วยกันพัฒนา ช่วยกันแชร์ทำให้มีประเภทของกิจกรรม Interactive ให้เลือกใช้เยอะมากจริง ๆ ค่ะ สิ่งที่น่าสนใจคือ ชุมชนนี่แหละค่ะ ที่ช่วยให้เกิดเครื่องมือใหม่ ๆ ที่ตอบโจทย์เฉพาะทางได้เร็ว ตัวอย่างที่เห็นภาพชัดๆ เลยก็คือ การฝังคำถามลงไปในวิดีโอ YouTube ที่เราใช้สอนอยู่แล้ว เพื่อให้เด็กๆ หยุดคิดตามเป็นระยะระยะ หรือการสร้างแบบทดสอบแบบลากวางคำศัพท์ ซึ่งมันกระตุ้นการมีส่วนร่วมได้ดีกว่าแค่นั่งดูวิดีโอเฉยๆ เยอะเลยค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ แสดงว่า H5P จะเน้นที่ตัวกิจกรรมย่อยๆ เสริมเข้าไปในบทเรียน ในขณะที่ Genially อาจจะเหมาะกับการสร้างตัวนำเสนอหลักทั้งชิ้น แต่ก็ใช้ร่วมกันได้
ใช่เลยค่ะ แหล่งข้อมูลก็ชี้ไปทางนั้นเหมือนกัน คือเราอาจจะสร้างสไลด์หลักสวยๆ ด้วย Genially ใช่ไหมคะ แล้วก็ฝังกิจกรรมที่สร้างจาก H5P เนี่ยเข้าไปในบางสไลด์ เพื่อเพิ่มการโต้ตอบที่มันซับซ้อนขึ้น หรือต้องการวัดผลเฉพาะจุด ก็เป็นการเอาข้อดีของทั้งสองเครื่องมือมาผสมกันค่ะ
ครับผม และทั้งหมดนี้มันหมายความว่ายังไงสำหรับครูไทยหรือวงการศึกษาบ้านเราครับ ดูเหมือนว่าทั้ง Genially และ H5P เนี่ยกำลังให้เครื่องมือที่ทรงพลังมาก ๆ เลยนะครับ ที่จะช่วยให้คุณครูเปลี่ยนบทเรียนธรรมดาธรรมดาให้มันมีชีวิตชีวาขึ้น ดึงดูดนักเรียนได้มากขึ้น ก็สอดคล้องกับแนวคิด Active Learning ที่เราคุยกันตอนแรกเลยนะครับ
ถูกต้องเลยค่ะ ประเด็นนี้มันสะท้อนภาพใหญ่ของการสื่อสารความรู้ในยุคนี้เลยนะคะ ไม่ใช่แค่ในห้องเรียนเท่านั้น แต่เราจะเห็นว่าการนำเสนอข้อมูลต่างๆ เดี๋ยวนี้ไม่ว่าจะในสื่อหรือการตลาดก็เริ่มเน้นการโต้ตอบ ให้ผู้รับสารเข้ามามีส่วนร่วมมากขึ้น มันคือการเปลี่ยนบทบาทจากแค่เป็นผู้รับสารเฉยๆ passive receiver ไปสู่การเป็นผู้ที่มีปฏิสัมพันธ์กับสารนั้นๆ active interactor จริง ๆ ค่ะ ทีนี้สิ่งนี้มันก็ทำให้เกิดคำถามสำคัญที่น่าคิดต่อนะคะ คือ ในเมื่อเครื่องมือเหล่านี้มันช่วยให้ผู้สอนสร้างการโต้ตอบได้ง่ายขึ้นมากแล้วเนี่ย ลองจินตนาการดูว่าจะเป็นยังไงถ้าถึงจุดที่ผู้เรียนเอง เริ่มหันมาใช้เครื่องมือลักษณะเดียวกันนี้ เพื่อสร้างแล้วก็แบ่งปันการสำรวจองค์ความรู้ในรูปแบบ Interactive ตามความสนใจของตัวเอง นั่นอาจจะเป็นก้าวต่อไปของการเรียนรู้ที่ขับเคลื่อนโดยผู้เรียนอย่างแท้จริงก็ได้นะ